เปลวเทียนต้านลมหอมกระหน่ำก็ยังเปล่งแสงแวววามดังจะลู่ตามเมื่อลมพัดมา เหมือนดวงใจที่แรงกล้า ของครูทุกคนนั้นนะที่จากบ้านมาเพื่อทำหน้าที่ครู
สวัสดีค่ะ นางสอิ้งชอบธรรม ตำแหน่งครูคศสาม เริ่มรับราชการครูที่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเวลา สี่ ปี หลังจากนั้นได้โอนย้ายมาที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ทำการสอนได้ ยี่สิบสาม ปี ก็จะได้เวลาอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี นะคะ ความประทับใจในการทำงาน ประทับใจผู้บริหาร คณะผู้บริหาร เพื่อนครูทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี อีกทั้งเด็กๆที่ให้สิ่งดีๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย รวมกันเป็นพี่น้องชาวทรงพล คติประจำใจ อยู่พอดีมีพอกิน และทำแต่ละวันให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ แม้จะเกษียณอายุราชการไปแล้ว ความประทับใจ ความผูกพัน ก็ยังอยู่กับพี่น้องชาวทรงพลตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อิ้ง ในวาระที่พี่อิ้งจะเกษียณอายุราชการนะคะ หลังจากที่ได้รับราชการมาจวบจนกระทั่งเกษียณอายุราชการเนี่ย ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของชีวิตข้าราชการอย่างพวกเรานะคะ หนูเองคิดแล้วก็รู้สึกใจหายว่าอีกไม่กี่วันแล้วพี่อิ้งก็ก็จะเกษียณแล้ว เพราะว่าตั้งแต่หนูเริ่มมาทำงานที่นี่ปีแรกนะคะ หนูก็ได้พบกับพี่อิ้งในฐานะที่เป็นครูประจำชั้นป หก ด้วยกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นหนูยังได้สัมผัสหลายๆอย่าง ไม่ว่าพี่จะเป็นหัวหน้าสายชั้น พี่ก็สามารถที่จะดูแลพวกเรานางทั้ง สิบห้า คนนะคะ ให้อยู่ได้อย่าง เอ่อ ไม่มีปัญหากันเกิดขึ้น หรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะพี่อิ้งจะเป็นคนประสานงานนะคะ แล้วก็ประนีประนอมอย่างดีเยี่ยมเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย พี่เนี่ยเป็นบุคคลที่เสียสละนะคะ ไม่ว่าจะมีงานใดๆเข้ามาก็ตามเนี่ย พี่อิ้งก็จะเสียสละอาสาทำงานนั้นก่อนคนอื่นเสมอ เพราะพี่อิ้งมักจะพูดว่าเราเป็นหัวหน้าเขา ถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำก่อนเนี่ย แล้วใครจะทำค่ะ มีพบก็ต้องมีจากนะคะ แต่การจากไปของพี่อิ้งเป็นการจากอย่างมีความสุข เพราะว่าพี่อิ้งจะได้ไปใช้ชีวิตนะคะ หลังเกษียณ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานานหลายปี หนูเองก็ไม่มีอะไรจะให้พี่นะคะ นอกจาก หนูขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดปกป้องคุ้มครองพี่อิ้ง ให้พบผ่านแต่สิ่งที่ดีๆ และมีความสุข และที่สำคัญก็คือให้พี่อิ้งมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง เพื่อที่จะได้ทำ เอ่อ ดำเนินชีวิตหลังเกษียณอายุราชการและได้ดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็หนูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่จะไม่ลืมน้องๆชาวรอบรั้วทรงพลด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราทำงานด้วยกันมานาน เราย่อมมีความสัมพันธ์มีเยื่อใยแห่งกันนะคะ ยังไงก็คอยแวะเวียนมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะคะ เพราะว่าพี่ๆมีประสบการณ์เยอะนะคะ สามารถที่จะให้คำปรึกษาแก่น้องได้ หนูหวังว่านะคะ พี่อิ้งจะไม่ลืมพวกเรานะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสะอิ้งชอบธรรม เห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ภาคเพียรถึงจะเป็นเพียงดังเทียนน้อยค่า ก็ภูมิใจได้ว่า ศิษย์รักทุกคนนั้นนะได้มีวิชาหากินทั่วเอ่ย